อิดริส เตาฟิกเป็นชาวอังกฤษโดยกำเนิดและไม่เคยสนใจอิสลามมาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ติดตามเขาอยู่ตลอดเวลาคือความเหงาและความเดียวดาย จนกระทั่งโอกาสที่อิสลามเข้ามาสู่ชีวิตของเขามาถึง เมื่อเขามีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนและมองหาการพักผ่อนวันหยุดที่ประหยัดที่สุดเท่าที่จะหาได้ ในที่สุดก็พบว่าการพักผ่อนวันหยุดที่ ถูกที่สุดก็
And I wanted a holiday, I wanted to get away.
คือการเดินทางไปอียิปต์
So I looked for the cheapest holiday I could find,
อิดริส เตา ฟิกบอกว่าเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
and the cheapest holiday was to go to Egypt.
อียิปต์ อูฐ พีระมิดและดวงอาทิตย์
Now, I knew nothing about Egypt.
แต่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นปัญหาข้อหนึ่งก็คือ
Camels, pyramids, sand.
muslim ที่อาศัย
Oh,
อยู่ในอียิปต์เขาบอกว่าด้วยความสัตย์จริงเขากังวลใจมาก
and one problem, Muslims. There were Muslims in Egypt. And I honestly, I seriously thought, if I go on holiday to Egypt, these Muslims might capture me.
กับการที่เขาต้องเดินทาง ไปพักผ่อนวัน หยุดที่อียิปต์ เพราะโทรทัศน์ที่ อังกฤษบอกเขาว่า muslim เป็นพวก
Because the television told me that Muslims are violent and they're, you know, they're all terrorists and stuff.
ชอบก่อความรุนแรงพวกเขาเป็นผู้ ก่อการร้าย แต่เมื่ออิดริส เตาฟิกเดินทางไปอียิปต์เขา กลับได้รับการ
I went to Egypt, and my introduction to Islam
แนะนำให้รู้จักอิสลามโดยการแนะนำดังกล่าวไม่ ได้มาจากเรื่องใหญ่ๆจากการพูด
wasn't from some big
คุยกับนักวิชาการคน
sheikh giving a talk.
ใดไม่ได้มาจากการชมรายการโทรทัศน์
It wasn't from watching a television program on an Islamic channel,
ช่องอิสลาม หรือการอ่านหนังสือเกี่ยว
or reading a book about Islam, or even reading the normal Quran.
กับอิสลาม หรือการ อ่านอัลกุรอาน muslim คน แรกที่อิดริส
The first Muslim I ever met in my life was a little boy in the street cleaning shoes.
เตา ฟิกพบก็ คือเด็กผู้ชายที่มีอาชีพขัดรองเท้าตามถนน
And that little lad, I walked past him to my hotel one morning,
เขาบอกว่า ขณะนั้น เขากำลังเดิน ผ่านไป เพื่อกลับมายังโรงแรมในเช้า
and he greeted me.
วันหนึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นกล่าว
He looked at my white skin,
คำทักทายเขาเพราะผิวของเขา
and he said to me, Assalamu alaikum, and his face lit up.
ขาวเด็ก ผู้ชายคนนั้นกล่าวว่าอัส สลามุอะลัยกุมจากนั้นใบหน้า
And you know, he meant that Assalamu alaikum.
ของเด็กผู้ชายคน นั้นก็แสดงความเบิกบาน
And I'd lived in, in the U K for forty years.
ออกมาทันที อิดริสเตาฟิกอาศัย อยู่ในอังกฤษ
And no Muslim had ever said that to me before.
มาสี่สิบปีเขาไม่เคย
No Muslim had ever said,
พบว่า muslim กล่าวคำ ว่าอัสสลามุอะลัยกุม
Assalamu alaikum.
ในประเทศอังกฤษมา
And for the rest of the week on my holiday in Egypt, I passed that little boy,
ก่อน เมื่อ เวลาพักผ่อน วันหยุดที่อียิปต์ของอิด ริสเตาฟิก
and I learned some words in, in Arabic to say to him.
เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งสัปดาห์
I learned to say, Zayak,
เขาเรียนรู้ที่จะพูดว่าไซด์สบายดีไหมไซด์ยาฮาบี
how are you doing? Zayak ya Habibi. And he replied to me,
บีเขาจะตอบผมว่าอัล ฮัมดุลิลละห์มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮ์
Alhamdulillah, all praise be to Allah. Now I could talk for twenty programs about that week in Egypt,
ปัจจุบัน นี้อิดริส เตาฟิกได้กลายเป็น ผู้บรรยายในรายการโทรทัศน์ต่างๆ
about how I learned about Islam.
ของอียิปต์ประมาณ ยี่สิบรายการ
But the important thing is that that little boy,
ในเรื่องต่างๆที่เขาได้เรียนรู้ เกี่ยวกับอิสลามแต่สิ่งที่
you know, he doesn't know I ever became Muslim.
สำคัญที่สุด
He's probably married now with kids of his own.
สำหรับเขาก็ คือเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ คนนั้นทำให้เขากลายมาเป็น muslim โดยผ่าน
But it was through his simple introduction to me, greeting me with
ทางการแนะนำที่ เรียบง่ายแก่เขาด้วย การทักทาย
Assalamu alaikum,
ว่าอัสสลามุอะลัยกุม
that really the journey began.
เขาสารภาพว่าเมื่อการเดินทางของ
I know that Allah was bringing me to Islam right from my birth.
ชีวิตของเขาเริ่ม ขึ้น เขารู้ดีว่าอัลล อฮ์ทรงนำทาง
I know that when I was sitting in those halls in Rome learning about church history,
เขามาสู่อิสลาม ตั้งแต่เกิด อิดริส เตาฟิก
People of faith.
มีโอกาสไปเยี่ยมบาทหลวงที่เป็นผู้นำทางศาสนา
I'm here today at the very gracious invitation of His Eminence
ของอังกฤษ ในฐานะผู้ที่มี ความศรัทธาในศาสนาด้วยกัน
Archbishop Gregorios of Malampera of Great Britain, the head of the Greek Orthodox.
และมีความคุ้น เคยซึ่งกันและ กันเป็นอย่างมาก
And I just come to bring a greeting of peace
เขา กล่าวกับบิชอปว่าวันนี้เขามีโอกาสที่ดียิ่ง ที่มาเยี่ยมตามคำเชิญของประมุขศาสนา
and to bring my respects to His Eminence the Archbishop.
คริสต์ผู้มีเกียรติ
The work of interfaith dialogue is very precious.
เขามาในวันนี้เพื่อนำคำ อำนวยพรแห่งความสันติ และนำการให้เกียรติ
We may disagree on what we believe,
ของเขามาคารวะท่านบิชอปและ กล่าวว่า
but we can do it in a very respectful and indeed a very friendly way.
ภารกิจการสนทนาระหว่างศาสนาเป็น สิ่งที่มีประโยชน์ยิ่ง
I appreciate very much your work
แม้ว่าทั้งสองอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน
you are doing for the reconciliation
ในสิ่งที่เชื่อถือศรัทธา
Inshallah.
and uh,
แต่คนเราก็สามารถพูดคุยกันใน
uh,
ประเด็นอื่นด้วยการให้เกียรติ
cultivation of the friendship and uh, brotherhood
และโดยวิถีทางที่เป็นมิตร
Yes.
and sisterhood
ยิ่ง
Yes.
between
ท่านบิชอปกล่าวว่าเขาชื่นชมเป็นอย่าง
all these people who belong to the same family.
มากในภารกิจที่อิดริสเตา
Yes. Yes.
So
ฟีกกระ ทำ
we must not lose our faith and hope
ในการที่จะให้มี ความปรองดองและสร้างมิตรภาพ
in human beings,
ในระหว่างพี่น้องที่เป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
That's right.
God's children.
ในระหว่างบุคคลเหล่านี้ล้วนเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
And you're a, you're a, a, a living example of this.
อิดริส เตาฟิกเล่าความหลังให้ฟัง ว่า
When I came back from Egypt, I had no job at all.
หลังจาก ลาออกจาก การเป็นนักสอน ศาสนาแล้ว
So I had to find myself a job quick or I, I couldn't eat.
เขาได้งานเป็นครูสอน วิชาศาสนาใน โรงเรียนมัธยม
So I got myself a job teaching in a secondary school,
ทั้งที่ก่อนหน้า นี้เขาสอนหนังสือในโรงเรียนคาทอลิกมาตลอดชีวิต
teaching religion. Now, previously, you know, I taught in, in Catholic schools all my life
แต่ สถานที่ทำงาน ใหม่นี้เป็น โรงเรียนของรัฐ ซึ่งเขาต้องสอนเกี่ยว
about the Catholic religion.
กับศาสนา ทั้งหมดหกศาสนาในโลกนี้
But this was a state school, and as head of R E, I had to teach everyone about all six world religions: Buddhism,
นั่นคือศาสนา พุทธฮินดู ซิกยูดายคริสต์ และศาสนาอิสลาม
Hinduism, Sikhism, Judaism, Christianity, Islam.
เขากล่าวว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์
Well, I knew about Christianity.
และศาสนายูดายที่เรียน
I knew enough about Judaism to wing it in the school,
ในโรงเรียน แต่อีก สี่ศาสนานั้น
but the other four I knew nothing about.
เขาไม่มีความรู้เลย
So
ดังนั้นในสามเดือน
for, for the first three months or so, you know, I had to get the books out.
แรกเขาจึง ต้องศึกษาศาสนาต่างๆจากหนังสือเขาเล่าว่า
And I was teaching these boys G C S E
เมื่อต้องสอนหนังสือในชั้นเรียนเกี่ยวกับอิสลาม
Islam, and I knew nothing about Islam, so I had to learn, read the books, and read the other religions too.
เขาไม่รู้อะไร เลยเกี่ยวกับ ศาสนาอิสลาม เขาต้องศึกษาอิสลามด้วยการอ่านหนังสือ
And then another very important thing was that
รวมทั้งศาสนา อื่นๆ ด้วย
a lot of the students in this school, they were Arabs.
สิ่ง สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ
They were Arab refugees from North Africa
นักเรียน จำนวนมากในโรงเรียนที่เขา สอนอยู่นั้นเป็นคนอาหรับ
and the Middle East. And, and so in me teaching them, they taught me
ที่อพยพมาจากแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง
about Islam.
ดังนั้นแทนที่เขาจะสอน
After about nine months teaching in the school,
นักเรียน muslim เหล่านั้น พวกเขา กลับ สอนเขา
I'd got to know these Muslim students very well.
เกี่ยวกับอิสลาม
And, you know, I'd read so much about Islam to teach them that by now I liked, I liked Islam.
เมื่อเดือนรอมฎอนมา
So Ramadan came and the boys came to me and said, Sir,
ถึง นักเรียน muslim ของ เขามาพบและบอกว่าครูครับ
it's Ramadan and we've got namaz to pray.
เดือนรอมฎอนมา ถึงแล้ว
Can we pray in your classroom?
พวกเราต้องการนมาสเราจะนมาสในห้องเรียน ของคุณครูได้หรือ
And I said,
ไม่
well, of course you. They, they said, because yours is the only room with a carpet.
อิดริส เตาฟิกจึงบอกนักเรียนว่าได้สิ พวกเขา จึงบอกว่า
You see how Allah works.
ห้องครูเป็นห้องเดียวในโรงเรียนที่มี
My, what a coincidence.
พรม
My room was the only room in the school
อิดริสเตาฟิกยังกล่าวว่าเมื่อถึงขณะ
with a carpet, so the boys came to pray.
นี้เขาเริ่มเห็นสิ่งที่อัลลอฮ์กระทำแล้ว
And
กล่าวคือ
to cut a very long story short, I ended up supervising them in Ramadan
ห้องของ เขานั้น เป็นห้องเดียวในโรงเรียนที่มี พรม จากนั้นนักเรียนก็มานมาซ
praying. And And I watched what they were doing.
เขาบอกว่าขณะนี้เขากลาย เป็นผู้จัดการการ
So that by the end of Ramadan, I knew how to pray.
นมาซในเดือนรอมฎอน เขาได้เห็นสิ่งที่
Because I watched what they were doing.
นักเรียน muslim ปฏิบัติ
You know, they were doing this now, now they're doing this.
เขาบอกว่า ทันทีที่เดือนรอมฎอนสิ้นสุดลง
And then as well, when they were praying, I went onto the internet and I learned in Arabic the words they were saying.
เ ขาก็รู้จัก วิธีการนมาซ ทั้งหมด ตั้งแต่ต้นเดือนรอมฎอนที่นักเรียนมาน
So by the end of Ramadan,
มาซในห้องของ
I could pray as Muslims pray.
เขาเขาบอกกับบรรดานักเรียนของเขาว่า
And at the beginning of Ramadan, when you'd say, come and pray in your room,
ครู จะถือศีลอด ด้วยถึงแม้ว่าครูไม่ใช่ muslim แต่ครูก็จะถือ
I said, well, I tell you what, I will fast with you.
ศีลอดกับพวกเธอ
I'm not Muslim,
เขายังบอกต่อไปอี
but I will fast with you
กว่าเขาจะสนับสนุนพวกนักเรียนให้เป็น
to encourage you to be good, to be good people.
คนดี ดังนั้นเมื่อสิ้นสุดเดือนรอมฎอนเขาก็เรียน
So by the end of that first Ramadan, I'd,
รู้วิธีการนมาซและการถือศีลอดตลอดทั้งเดือน
I'd learned how to pray, and I fasted. First thing I want to say is very important. You know, I could today, I could be in any country or any city in the world talking about Islam. But today, on this Friday afternoon, I find myself in London, in East London Mosque. And the answer is, I don't know why. But why Allah wants me to talk to you today, I don't know. But there's one thing I know for sure. I know that when He who created the heavens and the earth and everything in between was creating the moon and the stars, He planned that I would be here with you today. He planned that you would be sitting here listening to the few words that He will say to you. Forget what I have to say. My name is Idris Tawfiq.
อิดริส เตา ฟิกบอก
So I said to myself, it's time for you to go and learn some more about Islam
กับตัวเอง ว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่อง islam เพิ่มเติมและอย่างจริงจัง
for yourself, not to teach in the school, but for your own, your own
เพื่อตัวของเขาเองไม่ใช่เพื่อ สอนในโรงเรียนเป็นข้อมูลของตัวของเขา
information and your own good. So I went to Regent's Park Mosque in London.
เอง
موسى. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله.
ในห้าปีล่าสุด อิดริส เตาฟิก มีโอกาสเดินทางไปบรรยายในมหาลัยต่างๆ สิบสี่ แห่งทั่วโลก ผู้ฟังของเขาเป็นคนหนุ่มสาวทั้งที่เป็น muslim และที่ไม่ใช่ muslim พร้อมทั้งพวกมืออาชีพที่ยังมีอายุน้อยอีกด้วย เขายังเขียนหนังสือและหนังสือที่เขาเขียน เขาจะพูดกับคนหนุ่มสาว muslim เขาพบว่าตัวของเขาเองนั้นอยู่กับคนหนุ่มสาว muslim เขาเรียนรู้มากขึ้นจากคนหนุ่มสาวเหล่านี้ และคนหนุ่มสาวเหล่านี้ก็เรียนรู้จากเขาด้วย เขากล่าวด้วยว่าความประพฤติที่ดีคือการมีความสุภาพ และความศรัทธาของคนหนุ่มสาว muslim เหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องการ เขาเชื่อว่านี่คือศตวรรษของอิสลามในตะวันตก อิดริส เตาฟิกกล่าวอีกว่าในที่สุดเขาก็มาถึงจุดที่คิดถึงสภาพของ muslim ทั้งหมดในโลกนี้ ซึ่งทนทุกข์ทรมาน muslim ที่ดินแดนของพวกเขาถูกยึดครอง muslim ที่มีความยากจนอย่างมาก อันเป็นเหตุมาจากลัทธิล่าอาณานิคม และเขาคิดถึงเป็นพิเศษตั้งแต่เขาเดินทางไปเยี่ยมเยียน muslim ในกาซาในปาเลสไตน์ เขาบอกว่าดังนั้นเราจึงต้องวิงวอนขอเพื่อผู้ศรัทธาในโลก และเราวิงวอนเป็นการเฉพาะให้พี่น้องชายหญิงของเราในปาเลสไตน์ หากพระองค์ทรงประสงค์
Wherever I go, whoever I meet, I wear this flag. So we pray today for Muslims all over the world, and we pray especially for our beloved brothers and sisters in Palestine, inshallah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirah hasana wa qina azab al-nar. Ameen, Ameen, Ameen.
อิดริส เตาฟิกบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องจดจำว่าเมื่อเรายอมรับอิสลาม เราไม่ได้ปฏิเสธชีวิตปกติของเรา ชีวิตของเรายังคงดำเนินต่อไป ในกรณีของเขา เขายังคงดำเนินชีวิตต่อไป จากเมื่อสมัยที่เป็นคริสเตียน เขาไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่เขาเคยเชื่อ เพียงแต่เขาเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสุดท้ายเท่านั้นเอง